อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับวันนี้เราได้เข้ามาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะเตรียมพร้อม สงบจิตสงบใจ เข้ามาร่วมกันนั่งฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในทุกๆวันในเวลาเช้า สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 23 ธันวาคม พระองค์ทรงตรัสว่าเราเป็นพระมหากษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย และเป็นองค์เจ้านายเหนือบรรดาเจ้านาย เราสถิตในความสว่าง ไม่มีใครเข้าใกล้ได้ และเรายังเป็นผู้เลี้ยงเพื่อนร่วมทาง และเพื่อนของเจ้าผู้ไม่เคยปล่อยมือเจ้าเลย จงนมัสการเราในความบริสุทธิ์และความยิ่งใหญ่ของเรา ลูกเอ๋ย เข้ามาใกล้ๆเราเถิดและพักอยู่ในเรา เจ้าจำต้องมีผู้ เป็นทั้งพระเจ้าและเพื่อนของเจ้า มีเพียงการเสด็จมาเป็นมนุษย์ของเรา เมื่อคริสต์มาสแรกของโลกเท่านั้นที่จะเติมเต็มความต้องการของเจ้าได้ และเพราะเราได้สละชีวิตของเราเพื่อช่วยเจ้าให้พ้นจากความบาป เจ้าสามารถแน่ใจได้ว่าเราจะประทานสิ่งสารพัดให้แก่เจ้าตามที่เจ้าต้องการ ลูกเอ๋ยจงให้ใจของเจ้าวางใจในเราผู้เป็นทั้งพระผู้ช่วยให้รอด เป็นพระเจ้าและเป็นเพื่อนของเจ้า เราให้ทุกสิ่งแก่เจ้าโดยไม่ได้หวงแหนสิ่งใดไว้เลย เรายอมแม้กระทั่งถ่อมตัวลงมาเพื่อดำรงอยู่ในเจ้า จงชื่นชมยินดีในทุกสิ่งที่เราได้ทำแก่เจ้า และความสว่างของเราจะส่องผ่านเจ้าไปสู่โลกนี้ อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ 1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อ 15 16 ซึ่งพระเจ้าจะทรงให้ปรากฏขึ้นในเวลาที่เหมาะสม พระองค์ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญและทรงฤทธานุภาพสูงสุด แต่เพียงพระองค์เดียว เป็นพระมหากษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย และเป็นองค์เจ้านายเหนือบรรดาเจ้านาย พระองค์เพียงผู้เดียวที่เป็นองค์อมตะ และสถิตในความสว่างที่ไม่มีใครเข้าใกล้ได้ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ ไม่เคยมีใครได้เห็นและจะเห็นไม่ได้ขอพระเกียรติและอาญานุภาพ อันนิรันดร์จงมีแต่พระองค์อาเมน สดุดีบทที่ 95 ข้อ 6 ข้อ 7 มาเถิดให้เรา นมัสการและกราบลงให้เราคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างเราเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราและเราเป็นประชากรแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์และเป็น แกะแห่งพระหัตถ์ของพระองค์วันนี้ถ้า ท่านทั้งหลาย ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ โรมบทที่ 8 ข้อ 32 พระองค์ผู้ไม่ทรงหวงแหนพระบุตรของพระองค์เองแต่ประทานพระบุตรนั้นเพื่อเราทุกคนถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดให้เราด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 19 เรามีคำเผยพระวจนะ ที่แน่นอนยิ่งกว่านั้นอีกจะเป็นการดีถ้าพวกเราจะเอาใจใส่คำนั้นเพราะคำนั้นเป็นเสมือนตะเกียงที่ส่องสว่างในที่มืดจนกว่าแสงอรุณจะขึ้นและดาวรุ่งจะผุดขึ้นในใจของพวกท่าน อาเมนคำเป่าประกาศ เพื่อลูกหลานของข้าพเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่ให้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าคำอธิษฐานเพื่อลูกหลานของท่านถ้าหากท่านกังวลเรื่องลูกหลานของท่านขอให้ท่านใช้คำอธิษฐานนี้อธิษฐานเพื่อพวกเขาทุกวัน พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ข้าพระองค์ขอขอบพระคุณสำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่ตรัสถึงลูกหลานของข้าพระองค์ถ้อยคำที่กล่าวไว้ว่าการงานของข้าพระองค์จะได้รับรางวัลและลูกหลานของข้าพระองค์จะกลับออกมาจากบ้านเมืองของศัตรู พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะเป็นผู้ที่สอนพวกเขา พวกเขา จะดำเนินอยู่ในสันติสุขของพระองค์เพราะข้าพระองค์ยินดีในพระบัญญัติของพระองค์พระองค์จึงทรงตรัสว่าลูกหลานของข้าพระองค์จะมีความชื่นชมยินดีพระองค์จะทรงอวยพระพรพวกเขาในวันต่อวันพระองค์ทรงสัญญาว่าจะเทวิญญาณของพระองค์เหนือลูกหลานของข้าพระองค์จะทรงเทพระพรของพระองค์ลงเหนือเชื้อสายของข้าพระองค์และสักวันหนึ่งพวกเขาจะพูดขึ้นว่าฉันเป็นกรรมสิทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์จะไม่ทรงลืมพวกเขา เพราะว่าพระองค์ได้ทรงสลักชื่อของเขาไว้บนฝ่ามือของพระองค์แล้ว และพระองค์จะทรงทำลายทุกสิ่งที่พยายามจะ เข้ามาทำลายพวกเขา พระบิดาเจ้าข้า พระองค์ทรงสัญญาว่าจะช่วยลูกหลานของข้าพระองค์ให้รอด ข้าพระองค์ขออ้างสิทธินี้ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่าพระวิญญาณของพระองค์ทรงอยู่กับข้าพระองค์ และถ้อยคำของพระองค์ซึ่งใส่ไว้ในปากของข้าพระองค์ จะไม่พรากไปจากปากของข้าพระองค์ หรือจากปากลูกๆของข้าพระองค์ หรือจากปากหลานๆของข้าพระองค์ และพระเมตตานิรันดร์ของพระองค์จะอยู่กับพวกเขา ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาอันล้ำค่าของพระองค์สำหรับลูกหลานของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยืนเคียงข้างพวกเขาอ้าง สิทธิของพวกเขาและเชื่อว่าพระองค์จะนำพวกเขาให้ผ่านไปได้เพื่อข้าพระองค์ อาเมน ขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่ลูกทุกคนทำให้ทุกคนมีความสุขพ้นจากความทุกข์พ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ